ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกหรือ Hypersonic Missiles กำลังกลายเป็นเทคโนโลยีทางทหารที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในศตวรรษนี้ เนื่องจากมันถูกออกแบบมาให้มีความเร็วสูงกว่า Mach 5 หรือมากกว่าความเร็วเสียงถึง 5 เท่าการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วระดับนี้ทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบดั้งเดิมจะสกัดกั้นได้ทันเวลา หัวใจสำคัญของขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคือการผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัว และเทคโนโลยีการนำวิถีที่ซับซ้อน อาวุธชนิดนี้ไม่ได้เพียงพุ่งตรงไปยังเป้าหมาย แต่ยังสามารถเปลี่ยนเส้นทางระหว่างการบิน ทำให้คู่ต่อสู้ยากที่จะคาดเดาและรับมือได้ทัน ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทหลักๆ คือ Hypersonic Glide Vehicle HGV และ Hypersonic Cruise Missile HCM HGV ถูกปล่อยจากจรวดนำส่งเมื่อขึ้นไปในชั้นบรรยากาศแล้วว่าจะแยกออกมา และใช้การร่อนด้วยความเร็วสูงเข้าสู่เป้าหมาย HCM ใช้เครื่องยนต์สครามเจ็ตเพื่อรักษาความเร็วระดับ Mach 5 ขึ้นไปตลอดเส้นทางการบิน เทคโนโลยีนี้ยังต้องอาศัยวัสดุพิเศษที่สามารถทนต่อความร้อนสูงได้ เนื่องจากเมื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไฮเปอร์โซนิก พื้นผิวของขีปนาวุธจะเผชิญกับอุณหภูมิหลายพันองศาเซลเซียส วัสดุคอมโพสิตและเซรามิกขั้นสูงจึงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันความเสียหาย อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือระบบนำวิถี ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกใช้การผสมผสานของ GPS ระบบดาวเทียมและอัลกอริทึมคำนวณการบินขั้นสูง เพื่อรักษาความแม่นยำแม้ในสภาพที่มีการรบกวนสัญญาณ จุดแข็งนี้ทำให้มันมีศักยภาพในการเจาะระบบป้องกันขั้นสูงของคู่แข่ง หลายประเทศใหญ่ทั่วโลกกำลังแข่งขันการพัฒนาอาวุธประเภทนี้ สหรัฐอเมริกามุ่งเน้นการสร้าง Hypersonic Conventional Strike Weapon ที่สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็ว จีนมีการเปิดตัว DF-17 ซึ่งใช้ Hypersonic Glide Vehicle ส่วนรัสเซียได้ทดสอบอวกาศที่ถูกกล่าวว่าสามารถทำความเร็วได้สูงถึง Mach 27 ถึงแม้ว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกจะมีศักยภาพสูง แต่ก็ยังมีความท้าทายมากมายโดยเฉพาะเรื่องต้นทุนการผลิตและการทดสอบ เทคโนโลยีนี้ต้องการการลงทุนมหาศาล ทางด้านวิศวกรรมวัสดุศาสตร์และโครงสร้างพื้นฐานในการทดสอบ ความกังวลอีกประการหนึ่งคือการรักษาสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อประเทศต่างๆพัฒนาและครอบครองอาวุธไฮเปอร์โซนิกมากขึ้น อาจทำให้การแข่งขันทางทหารเข้มข้นขึ้น และสร้างความกดดันต่อระบบรักษาความมั่นคงระหว่างประเทศ ในด้านเทคนิคขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกยังถือว่าเป็น game changer ในสนามรบสมัยใหม่ด้วยความเร็วและความแม่นยำมันสามารถเจาะระบบป้องกันที่เคยคิดว่าปลอดภัยได้อย่างง่ายดาย และยังเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับยุทธศาสตร์การป้องกันและการโจมตี อนาคตของเทคโนโลยีนี้อาจไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ด้านการทหาร บางประเทศกำลังศึกษาแนวทางในการนำเทคโนโลยีไฮเปอร์โซนิกไปใช้กับการเดินทางในเชิงพาณิชย์ เช่นการบินความเร็วสูงที่สามารถเชื่อมต่อเมืองใหญ่ๆได้ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือการพัฒนาขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกไม่ใช่เพียงการสร้างอาวุธใหม่เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงการแข่งขันทางเทคโนโลยีระดับโลก ที่จะกำหนดอนาคตของความมั่นคงและนวัตกรรมในศตวรรษที่ 21 ในภาพรวมขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ขององค์การแข่งขันทางทหาร เทคโนโลยีที่รวมความเร็วความแม่นยำและความล้ำหน้าเชิงวิศวกรรมไว้ในอาวุธเดียว กำลังเปลี่ยนแปลงแนวคิดขององค์การป้องกันและการโจมตีในระดับโลก